มาแล้วครับผมดีเจทุกคน กลับไปครับผมกับผม KaoKeisuke จาก KEngineBlown เหมือนเดิมกับเกม Sen No Kiseki 2 part ที่ 62 แล้วนะครับ part ในตอนที่แล้วนะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนเนื้อเรื่องหลักนะครับ จากของดีชวเซอร์เป็นของลอยเบอร์นิ่งนะครับในอาณาจักรคอสเบลนะครับ โดยการดำเนินเรื่องของ ช่วง part พิเศษนี้ จะเป็นการดำเนินเรื่องของลอยเบอร์นิ่งกับลิชาเมานะครับคู่หู แสนเซ็กซี่ของเธอนะครับ โอเค ไปเลย ลุยกันต่อครับ ลงลิฟต์ไป ลงไปเลย ลงไปเลย มาถึงชั้นล่างแล้วหรือยัง ถึงแล้วนะครับ โอเค computer room นะครับ ต่อไปเราจะทำการ save ทีหนึ่งนะฮะ rest ก่อนทีหนึ่ง เติมพลัง modify augment ว้าเคซี่มีแล้วยังเอาไม่ได้เว้ยเสียดายจุงเบย ไม่ต้องหรอก เราอย่างนี้ดีแล้ว save ทีหนึ่ง Let's go ถ้าทางจะเป็น part ยาวนะครับ part นี้ ไปกันเลย ห้องยาวถึงห้องแลบนะครับ
ロイドさん、その先が。
ああ、集中端末室のはずだ。
ถ้าทางเราจะมาถึงเลยนะ คุณลอย ตามนั่นแหละ ดูสิ อะไรจะอยู่ข้างหน้ากันแน่ มาถึงห้องคอมพิวเตอร์นะครับ E-Sector Central Terminal Room นะครับผม ห้องคอมพิวเตอร์เหรอ
これが
นี่มัน
クロスベルの動力ネットの中枢にあたる施設ですか。
นี่คือศูนย์กลางของใจกลางของเมืองคอสเบลที่เป็นศูนย์รวมของ ระบบเครือข่ายหรือระบบ network ของที่นี่ใช่ไหมคะ
実際にはそこまで単純な構造じゃないらしいけど。
อืม ใช่ รู้สึกว่าที่เนี่ยจะเป็นรวมทุกสิ่งทุกอย่างของเกี่ยวกับเรื่องระบบ network ของที่นี่ไว้ทั้งหมดเลยนะ
ただ、ここを帝国軍に抑えられたら、クロスベルに関する全ての情報が掌握されてしまうことになる。
แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดของเมืองคอสเบลที่เนี่ยก็ถูกเชื่อมต่อมาจากที่นี่หมดเลย
市民情報や交流関係、ミラの動き、ジオフロントの構成図に至るまで。
ทั้งข้อมูลส่วนตัวของประชาชน ทั้งข้อมูลการ เขาเรียกว่าข้อมูล financial ข้อมูลการบำรุงรักษาอะไรพวกนี้ทุกอย่างก็ถูกรวบรวมไว้ที่นี่หมดเลย
今後の活動を考えると、それだけは避けなくちゃならない。
ถ้าเป็นไปได้ในอนาคตนะพวกเราก็ไม่อยากให้ มันเกิดขึ้น เพราะไม่อยากให้มีใครอนุญาตเข้ามาที่ให้ได้หรอกนะ
はい。
ค่ะ
ここを破壊するわけにもいかないんですよね。
แล้วทำไมเราถึงไม่ทำลายมันเลยล่ะคะ
ネットを使った活動では有力な足場になるみたいだからな。
ทำลายเหรอ ก็คงอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าอะไรป่ะเพราะถ้าเกิดว่าเราเอาข้อมูลพวกนี้ไปปล่อยให้ที่อื่นใช่ไหมคนอื่นจะสามารถดูข้อมูลของประชาชนในเมืองคอสเบล แม้กระทั่งเรื่องที่กิจวัตรส่วนตัวเขาจะรู้หมดเลยครับ ซึ่งเราไม่ควรปล่อยให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นนะครับ อาจจะต้องทำลายมันนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันต้องทำยังไงนะครับ เราจะมาดูกันนะครับ
端末設備そのものは損ねずに、膨大な機密情報のみを消去する。
ซึ่งแผนของมันก็คือเราจะต้องเอาฮาร์ดแวร์ของที่เนี่ยออกมาเพื่อที่จะรวบรวมข้อมูลของข้อมูลส่วนบุคคลของคนอื่นๆเอาไว้ในฮาร์ดแวร์นั้นด้วยครับ พูดง่ายๆคือที่นี่อาจจะถูกทำการปิดตายไม่รู้ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับผม โอเค ติดตั้งฮาร์ดแวร์นะครับ
ティオさんたちが作ったデータ初期化ユニットですね。
โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นวิเคราะห์เลยนะ เดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลพวกนี้ไปให้ทีโอ
ああ、設計したのはロバーツ主任とヨナみたいだ。
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องให้คุณโรเบิร์ตกับคุณโยน่าช่วยทำการออกแบบมันให้ อีกทีด้วย เพื่อทำการเขียนโปรแกรมทับลงไปนะครับ
バックアップを取りながら集中端末を初期化する。
แล้วเราจะทำการบูตคอมพิวเตอร์อีกครั้ง หลังจากนั้นเราก็สร้าง backup ขึ้นมาเพื่อป้องกันนะครับ
初期化ユニットを起動しました。
โอเค เริ่มต้นทำงาน
接続を確認。第00メインターミナルを認識。全情報のバックアップと初期化、システムの再起動を行います。
โอเค ก่อนที่จะทำการ reboot เครื่องนะครับ เราจะทำการ backup ข้อมูลใส่ฮาร์ดแวร์ตรงนี้ก่อนนะครับ
問題なければユニット中央の赤いボタンを押してください。
ถ้าหากว่าคุณพร้อมแล้วก็รบกวนเชิญกับปุ่มสีแดงตรงนี้ได้เลยค่ะ
OK だ。
โอเค กดไปนะครับ
プロセスを開始します。
เพื่อทำการประมวลผล โอเค ทำการรวบรวม backup นะครับ Initialize process ประมวลผลแล้วนะครับ
ふう。
お疲れ様でした。
ถ้าทางไปได้สวยเลยนะครับคุณลอย
<laughs> 別に俺は大したことはしてないけどね。
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ
このユニットなら数時間かかるバックアップも10分で終わらせられるみたいだ。
จริงๆอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นพวกฮาร์ดแวร์ปกติเนี่ยมันจะใช้เวลารวบรวมข้อมูลเป็นชั่วโมงเลยนะแต่ถ้าเป็นเจ้าเนี่ยใช้เวลาแค่10 นาทีก็เสร็จแล้ว
ロバーツ主任とヨナが専用プログラムを組んでくれてね。
โปรแกรมทั้งสองอันนี้มันสุดยอดเลยใช่ไหม
すごいですね。
สุดยอดเลยนะคะ คนที่เป็นคนสร้างเนี้ยก็คือคุณโรเบิร์ตคุณโยนาใช่ไหมคะ สุดยอดจริงๆนะคะเนี่ย
では、それまでの間、なんとかここを確保して。
ถ้าอย่างนั้นระหว่างเนี้ยพวกเราจะต้องทำการปกป้อง area ที่
そこまでだ。
อ๋อเอ๊ะหน้าคุ้นๆหน้าคุ้นๆเว้ย <laughs> พระเอกสองภาคมาเจอกันแล้วนะครับ
気配を。
ทำไมเราถึงสัมผัสอะไรไม่ได้เลยล่ะ พระเอกมาเจอกันนะครับต้องสู้กันแบบเนี้ย
目標確認。
เอ๊ะแต่เดี๋ยวนะ ทำไมน้องไต่ดำถึงมาอยู่ข้างๆกับพระเอกของเราได้ล่ะ
ロイド・バニングス、リーシャ・マオと推定します。
ทำการวิเคราะห์ ทั้งสองคนก็คือคุณลอยบันนิ่งกับคุณลิชาเหมาใช่ไหมคะ
俺たちの名前まで。
รู้มากระทั่งชื่อพวกเราใช่เหรอ
それにその獲物は。
เดี๋ยวก่อนสิดาบนั่นมัน
タチ。アリオスさんと同じ武器か。
ดาบคาตานะอย่างที่คุณอาริออสเคยใช้อย่างนั้นใช่ไหม
風の剣聖アリオス・マクレイン。彼がいたら厳しそうだったが、なんとかなりそうだな。
ก็คงช่วยไม่ได้หรอกพวกเราคงต้องอยู่พวกนายสองคนนั่นแหละ เอาแล้วพระเอกคนเก่าชักดาบนะครับ น้องไต่ดำของเราก็ด้วย
クラウソラス。
คลามซอรัส อะไรเนี่ย
漆黒の傀儡。
เชิ้ตสีดำเหรอ
これもオーダーだ。
ขอโทษนะครับแต่ว่านี่เป็นคำสั่งนะ
あなたたちの狙い、悪いが阻止させてもらう。
เราคงปล่อยให้คุณทำภารกิจของคุณเสร็จไม่ได้หรอก
こちらも悪いが従うわけにはいかなくてね。
ต้องขอโทษด้วยแต่พวกเราคงปล่อยให้คุณจัดการพวกเราไม่ได้หรอก
ここは通しません。
ฉันคงปล่อยให้คุณผ่านไปไม่ได้หรอกค่ะ Combat Link นะครับ
戦術リンクを確認。
どうやら結構な数が流れているみたいだな。
ถ้าทางจะมีคนใช้อากัสเป็นนอกจากพวกเราด้วยสินะเนี่ย
こちらも行こう。
มาช่วยฉันหน่อยแล้วกัน
了解。アークス駆動。
ทราบแล้วค่ะอากัสทำงาน Combat Link เหมือนกัน
初期化までの間持ちこたえられればいい。行くぞリーシャ。
ไปกันเลยลิชา
はい、ロイドさん。
ค่ะคุณลอย
こちらも行くぞ。
พวกเราก็ด้วยไปกันเลยอาทิตย์หน้า
了解。目標を撃破します。
ค่ะทำการขจัดเป้าหมาย ต้องสู้กันจริงๆสินะครับเนี่ยพระเอกสองฝั่ง
おー
はあ
ไปกันแล้ว
リーンさん、お願いします。
ああ、これより制圧を開始する。
そこです。
ต้องเจอกับลีนกับอาทีน่านะครับ
覚悟。
เจอหมดก่อนเลย
蝶たちよ。
それ。
よし。はあだ。行くぞ。
มา
おおはあ。
มา
二の型、早て。
それ。
覚悟。
よし。
ช่วยไม่ได้ฮะ
燃えろオーバーライズ。おおはあ。今だ、行こうリーシャ。
了解です。
セイハ。
はい。砕け散れ。
ออกไป
好機です。
そこだ。よし。おお、
ออกไป
崩した。行こう、リーシャ。
承知しました。
せい。
覚悟。
เติมบอกก่อน ปลอดภัยก่อนนะครับ
月影の蝶たちよ。
ええ。
今だ。
追撃します。
俺の番だな。はあだ。
เพิ่มเทิร์นก่อนจัดการเลย
俺の番だな。おお、はあ。今だ。
正気。
これで決める。とせいはと。ライジングサン。
ออกไป Racing ซัน
えい。
許しません。我が舞は無限、去りゆく者への手向け。眠れ、白金の光に抱かれ。バッ
そこだ。よし。はあだ。行くぞ。おお、くらえ。
私の番ですね。
รอหลีก่อน
やっ、今です。
そこだ。
覚悟。走れ。
โอเวอร์เดรส
はっ、好機です。
そこだ。俺の番だな。これで決める。とせいはっと。
ライジングサン。
ไอ้ซิงซันเรียบร้อยไหมเกือบแตก
私の番ですね。来い。さあ、今です。
อีกที
行きましょう、ロイドさん。
了解。
ลีนแตก
まだまだ修行不足か。
バリア
ต่ออาทิน่า
展開します。
覚悟。
เบิกกล้องก่อนหนึ่งที
俺の番だな。
ออกไป
おお、はあ、今だ。
正気。覚悟。砕け散れ。
ติดมึนทำอะไรไม่ได้หรอก
俺の番だな。おお、くらえ。
เอาไปแตกซะ
ミッション失敗。理解不能です。
เรียบร้อย
よし、もう大丈夫だ。
สวยงามลูก
驚いたな。
เหลือเชื่อจริงฮะ
達人クラスの使い手はともかく、ただの捜査官がそこまで。
ฉันรู้อยู่ก็พอรู้อยู่ว่าถ้าวิชาของคุณลิชานั้นไม่ธรรมดาแต่ก็ไม่คาดเหมือนกันนะว่าตำรวจจะทำได้ถึงขนาดนี้ ไม่สิคุณนักสืบจะทำได้ถึงขนาดนี้
あいにく家系的にしぶといのが取り柄でね。君こそその若さでとんでもない立ち筋だな。
ถ้าทางนายเองก็เป็นคนที่ใช้ดาบได้คล่องตัวคอโตเลยเนี่ย ผิดกับอายุเลย
未だ修行中の身、牽制には到底及ばない。
リーンさん、時間がありません。
ลีนคะหมดเวลาแล้วนะคะ
そろそろ本気を出すべきではないかと。
หนูคิดว่าคุณต้องรีบหยุดพวกเขาให้ได้แล้วนะคะ
わかった、アルティナ。
เข้าใจแล้วนะอาทิน่า ทั้งสองคนนี้เหมือนจะ แต่คำถามนะทำไมอาทิน่าถือเป็นพวกลีนได้ล่ะ
気をつけてください。
เดี๋ยวก่อนนะลีนจะปลดลิมิเตอร์
これは
นั่นมัน
銀の木。
พลังงานด้านลบเหรอ โอ้
初期化が完了しました。
การประเมินผลเสร็จสิ้น
これよりシステムを初期状態で再起動します。
ระบบจะทำการรีบูตและไปสู่การเริ่มต้นของระบบใหม่นะคะ
よし、
สำเร็จ
間に合いましたね。
ทันเวลาพอดีสินะ
どうしますか？
เอาไงดีคะ
レクター大尉からのオーダーは2つ。
คุณเลกเตอร์ให้ภารกิจเรามา2อย่าง
初期化を阻止できなかった時の対応をするだけだ。
One was to prevent the initialization. The order was only to be complete in the event we couldn't. We just to do that one. หนึ่งก็คือต้องจัดการมันจนกว่ามันจะทำการประมวลผลเสร็จสิ้น หรือสองคือถ้าประมวลผลเสร็จสิ้น ถือว่าเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้ว สิ่งที่เราทำได้ตอนนี้มีเพียงอย่างเดียว
レクター大尉。
หัวหน้าเลกเตอร์เหรอ
帝国軍情報局の。
คงไม่ใช่ว่าเป็นคุณเลกเตอร์มาจากกลุ่มกองกำลังทหารหรอกนะ
来い。
เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน
灰の騎士バリマール。
เรียกวาลิมามาที่นี่เลยเนี่ยนะ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย ต้องสู้วาลิมาเหรอ เวละ
新規、いえ、違う。
ชักดาบแล้วครับ ดาบที่ทำจากแร่ซิมูเรียน
まさか。
เดี๋ยวก่อนสิ ทำลายสินะครับ บึ้ม พังเครื่องซะ
ロイドさん。
คุณลอย
せめてデータだけでも。
เราต้องเก็บ Data พวกนี้มาให้ได้ รีบเอาเครื่องเลยนะครับ เก็บฮาร์ดแวร์กลับมาก่อน
今回は痛み分けとしましょう。
พวกเราคงต้องแยกกันแล้วล่ะคราวนี้
あなたたちの逮捕命令はまだ出ていない。言ってください。
การจับกุมพวกนายไม่ได้อยู่ในคำสั่งด้วย พวกนายไปเถอะ โถ่ย
一つだけ聞かせてくれ。
ช่วยบอกฉันมาอย่างหนึ่งสิ
もう知ってるだろうが、俺はロイド・バニングス、クロスベル警察の捜査官だ。
ฉันคิดว่านายน่าจะรู้อยู่แล้วนะ ฉันชื่อว่าลอยแบนนิง เป็นตำรวจ เป็นนักสืบตำรวจที่ทำงานประจำอยู่ที่เมืองคอสเบลน่ะ
君の名前は？
นายน่ะชื่ออะไรเหรอ
トールズ士官学院7組所属。いや。
ฉันน่ะเหรอ เป็นนักเรียนสมาชิกห้อง เป็นนักเรียนห้อง7ของโรงเรียนเตรียมทหารทอ ไม่สิ
クロスベル総督府臨時武官リーン・シュバルツァー。
เป็นเจ้าหน้าที่ของเมืองคอสเบลที่ประจำชั่วคราว ดีชวอเซอร์เนี่ย <laughs> ลีนักภารกิจมานะครับ ปล่อยสองคนนี้หนีไปนะครับ ลีน
こちらシュバルツァー。
ชอเซอร์ผู้สายครับ
よ、お疲れさんだったな。
ขอบคุณสำหรับการทำภารกิจนะลีน
大したことは何も。
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
データの初期化は阻止できませんでした。
ผมไม่สามารถที่จะลบข้อมูล ไปทั้งหมดได้
ま、いいだろう。
เอาเถอะช่างมันไปเถอะ
それならそれでこっちにもやりようはある。
เพราะพวกเราเนี่ยจะมีตัวเลือกอีกตั้งเยอะแน่นะ
向こうも痛手だろうが諦めるような玉じゃねえしな。
พวกเขาเนี่ยไม่ใช่ประเภทที่ว่าจะมายอมแพ้กับเรื่องง่ายๆแค่นี้ด้วยใช่ไหมล่ะ
彼らのことよくご存知みたいですね。
เห็นเป็นอย่างนั้นเหรอครับหัวหน้า
レクター・アランドール情報局特務隊員。
คุณหัวหน้าเลกเตอร์อารุนโด
まあ少しくらいはな。
ก็นะนิดหน่อยนะ
絶望的な状況を諦めずに何度も乗り越えてきた連中だ。
They are no pushover. They have had the odds stacked against them in more way than I can count, but they have come out the other side every time. พวกเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบฝืนอะไรมากเกินไปเนี่ยเอาจริงๆพวกเขาก็เป็นคู่ต่อสู้ที่หินใช่เล่นเลยแต่ว่า ก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะเป็นคนไม่ดีขนาดนั้นหรอกนะใช่ไหม ส่วนลีชากับลอยก็หนีนะครับ
すみません。力になれませんでした。
ขอโทษนะคะฉันทำอะไรไม่ได้เลย
嫌な予感はしていたのに。
ฉันเองก็รู้สึก อะไรบางอย่างเหมือนกัน ก่อนที่เรื่องจะเกิดขึ้นเนี่ยแต่ฉันเองก็มีพลังพอที่จะจัดการมันได้จริงๆนะคะ
仕方ないさ。さすがに予想外すぎた。
ช่างมันเถอะนะ มันไม่มีทางหรอกที่เราจะจัดการลูกเพื่อนพวกนี้ได้ทั้งหมดน่ะ
新規とも人形兵器とも違う。騎士のような友人兵器。
บางทีเจ้าอัศวินศักดิ์สิทธิ์นั่นน่ะก็คงคิด คนที่ควบคุมอัศวินศักดิ์สิทธิ์นั่นน่ะก็คงคิดเหมือนกันนั่นแหละจริงไหมล่ะ
灰の鬼神って言ってたな。
เห็นเขาพูดว่าอัศวินสีเทาน่ะใช่ไหม
はい。尋常ならざる力を感じました。
ค่ะเป็นพลังที่เหนือคาดความคาดหมายจริงๆนะคะ
あれも帝国軍の新兵器の一種なんでしょうか。
มันเป็นอาวุธใหม่ของทางจักรวรรดิเหรอคะ
機甲兵だったか。あれとも違う気がする。
ฉันเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเอาจริงๆเลยอ่ะมันก็คล้ายๆกับพวกหุ่นของทางจักรวรรดิเหมือนกัน แต่ฉันไม่รู้สึกว่ามันจะคล้ายๆกับหุ่นพวกนั้นเลยนะบางทีอาจจะมีพลังมากกว่านั้นก็ได้
乗り込んだ彼も含めて普通じゃないというか。
ถาม นักบิน น่ะก็ไม่ใช่เขาเรียกไงไม่ใช่คนธรรมดาซะด้วย
とにかく帝国軍にデータが渡らなかっただけでも御の字だ。
Well, let's put it out of our mind for now. We stopped that data from falling into the army hands. It wasn't our smoothest operation, but I would still call it a success. เอาจริงๆเลยนะ ฉันคิดว่าที่พวกเราหยุด การโจรกรรมข้อมูลน่ะ ที่จะไปถึงมือของพวกเหล่าทหารน่ะ สำหรับพวกเราแล้วถือว่าน่าจะเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าภารกิจนั้นน่ะสำเร็จแล้วใช่ไหมล่ะ
あの集中端末がなくなってもティオたちなら何とかしてくれる。
เอาจริงๆฉันเองก็มั่นใจเหมือนกันว่าคุณทีโอคุณโจนาและคุณโรเบิร์ตจะสามารถจัดการเรื่องพวกนี้ได้แน่นอน
もちろんエリーにランディもノエルに課長、ダドリーさんたちも。
แน่นอนเราก็สามารถฝากฝังเรื่องพวกนี้ให้กับคุณเอลลี่แลนดี้โนเอลหัวหน้าแล้วก็คุณดัดลี่ได้ด้วยใช่ไหมล่ะ
キーアやアリオスさん、ワジたちやツァイトだって。
แม้กระทั่งกับคุณเกียร์อาริออสวาซี่และคุณเซลก็ช่วยพวกเราด้วยเหมือนกัน
今はあがいてみんなで壁を乗り越えていこう。
There are still many barriers left between us and our goals, but we can get over them so long as we together. จริงๆถ้าแบบว่าพวกเราร่วมมือกันทุกคนอ่ะก็สามารถบรรลุเป้าหมายได้แน่นอน เพราะว่าพวกเราทุกคนเป็นเพื่อนกันนี่
はい。
ค่ะ <laughs>
で、お前さんはもう戻んのか？
เอาแล้วนายจะเอาไงต่อล่ะลิน
ええ、義理は果たしたでしょう。
ครับผมก็จะทำงานของผมต่อไป
バリマールと一緒に午後の列車で戻ります。
ผมจะกลับไปพร้อมกับวาลิมานะครับ ประมาณเที่ยงนี้
ま、別にいいけどな。
เอาตามใจนายแล้วกัน
どうせだったらアイゼングラーフで一緒に戻っちゃどうかとは思うが。
ถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากให้พวกนายกลับไปที่ไอเซนกราฟด้วยกันนะ
あれから一度も話しちゃいないんだろ。
พวกนายสองคนน่ะก็ไม่ค่อยจะพูดคุยกันสักเท่าไหร่ด้วยใช่ไหมล่ะ
失礼します。
ขออภัยด้วยครับ ขอตัวก่อน
お別れですね。
จบแล้วใช่ไหมคะ
また機会があればよろしくお願いします。
เรื่องในอนาคตอะยังไงก็ขอฝากด้วยนะคะ
ああ、機会があれば。
ถ้าทำได้นะ
そうだ、ミリアムに伝言は？
นั่นน่ะสิ เกือบลืมไปเลย เธอมีอะไรจะฝากถึงมิเลียมไหมล่ะ
特に何も。
ไม่มีเป็นพิเศษนะคะ
私はあくまで道具。姉妹にこだわりはありません。
เอาจริงๆพวกเราเองก็เป็นพี่น้องกันเหมือนกัน แต่เอาจริงเราก็เป็นแค่เพียงแค่เครื่องมือที่ถูกใช้งานเพียงเท่านั้นเองแหละค่ะ ฉันรู้สึกว่าเราก็มีความสัมพันธ์กับ เขา นิดหน่อยเหมือนกันนะคะ
彼女も本質は同じでしょう。
พูดถึงมิเลียมนะครับ คิดว่าถ้าเป็นเขาอ่ะก็คงคิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ
君は
เธอเนี่ยนะ
まあいい。
เอาเถอะ ลืมไปแล้วกัน ลูบหัวนะครับ
危険な任務も多そうだから、くれぐれも気をつけてくれ。
เธอต้องดูแลตัวเองเข้าใจไหมอย่าไปเสี่ยงอันตรายล่ะเข้าใจนะ อาทิน่า
はあ。
ค่ะ
はあ。
リンさん、
อะไรเหรอคะ
どうかしましたか？
อะไรเหรอคะคุณลิน
いや。
อ๋อเปล่าหรอก
なんというか、羨ましいなと思ってさ。
เอาจริงๆแล้วนะฉันก็แอบอิจฉาพวกเขาเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แอบอิจฉาดิลิน <laughs> รู้เลยอิจฉาเพราะอะไร <laughs> โอเค บท พิเศษจบแล้ว save ทีหนึ่งนะครับ แล้วขอปิด part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับใครที่ชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับเพจ Facebook YouTube แล้วก็ Twitch ด้วยนะครับ KAG World ด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ part ต่อไปก็คงจะมีอีกนะครับเพราะมันยังขึ้นว่า continue อยู่นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสำหรับ part นี้ขอปิด part ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมสวัสดีครับบายจ้าอีจ้านะ